อายุ หกสิบห้า เงินเก็บ สอง ล้าน คุณจะอยู่ได้อีกกี่ปีถ้าซื้อรถเบนซ์ E-Class วันนี้ win cars จะขอเล่าเรื่องราวให้คุณฟังก่อนที่คุณจะมีรถเบนซ์ในฝัน ทำไม เงินเก็บที่คุณสะสมมาทั้งชีวิต อาจจะหมดเพียงเพราะความหลงไหลในยานยนต์หรูหราที่จะเสื่อมค่าอย่างรวดเร็ว ในขณะที่ค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพของคุณจะเพิ่มขึ้นทุกๆวันทุกๆเดือนทุกๆปี ลุงสมชายอายุ หกสิบห้า ปี เกษียณงานจากวิศวกรมีเงินเก็บประมาณ สองจุดสาม ล้านบาท เขาวางแผนเพื่อใช้เงินนี้เลี้ยงตัวเองไปอีกอย่างน้อย สิบถึงยี่สิบ ปี ลุงสมชายใช้ชีวิตเรียบง่าย ขับรถแคมรี่ ปี สองพันแปด ที่ผ่อนหมดไปแล้ว ไปเยี่ยมหลานที่ต่างจังหวัด ไปตีกอล์ฟกับเพื่อนบ้าน เรื่องราวเริ่มเปลี่ยนไปเมื่อเพื่อนสนิทคนหนึ่ง ของลุงซื้อ Benz w สองหนึ่งสอง e สองห้าศูนย์ cgi อวังกาศมือสอง ทุกครั้งที่มีการรวมตัวกัน เพื่อนคนนี้จะพูดถึงความภาคภูมิใจเมื่อได้ขับขี่ รถนิยมหรูหรา รถผู้ดีที่มีระดับ ในบั้นปลายของชีวิต ความอิจฉาค่อยๆก่อตัวมากขึ้น มากขึ้น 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 เป็นเท่าทวีตัว ทั้งๆที่ชีวิตของเขาทำงานหนัก แต่ไม่เคยได้ลิ้มลอง รถหรูอย่างรถเบนซ์สักคันเลย เขาพูดกับตัวเองว่า เงินเก็บสองล้านกว่าๆ แค่ใช้ไป ห้าหกแสน เราก็ยังคงมีพอเหลือใช้ประมาณเกือบสองล้าน ลุงสมชาย ตัดสินใจซื้อ Benz e สองห้าศูนย์ cgi มือสอง ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่น โดยไม่ฟังคำทัดทานจากลูกชายที่เป็นนักวางแผนทางการเงิน ความสุขช่วงแรกเปลี่ยนเป็นความวิตกกังวล เมื่อเริ่มมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิด ค่าเบี้ยประกันชั้นหนึ่ง หลายหมื่นบาท ค่ารักษาเข้าอู่ครั้งละหลายหมื่น และที่หนักที่สุดนั่นก็คือ ค่าซ่อม ระบบเครื่องยนต์ กล่อง อี ซี ยู และเกียร์ที่มีปัญหาอย่างกระทันหัน เพราะว่าดูแลรถไม่ถูกต้อง โดนไปหลายแสนบาท ในปีที่สอง มีอาการป่วยฉุกเฉิน ต้องผ่าตัดด้วยค่าใช้จ่ายที่ประกันไม่ครอบคลุมอีก สามแสน บาท เงินเก็บก็ร่อยหรอลงอย่างรวดเร็ว ความเครียดส่งผลให้สุขภาพแย่ลง แย่ลง แย่ลง และในที่สุดยอมขายเบนซ์ไปขาดทุนมากกว่า สามแสนห้าหมื่น บาท หลังจากใช้งานได้เพียง สอง ปี ลูกชายของเขาช่วยพาพ่อไปพบที่ปรึกษาทางการเงิน เพื่อวางแผนใช้เงินตัวเองที่เหลืออยู่อย่างรอบคอบ ผมอยากให้พ่อมีความสุขกับเงินที่หามาได้ แต่มันต้องเป็นความสุขที่ยั่งยืน ไม่ใช่ความสุขชั่วครู่ที่ทำให้ทุกข์ในระยะยาว ลูกชายบอก ตอนนี้ผมเข้าใจแล้ว ลุงสมชายตอบทั้งน้ำตา การมีรถหรู แค่สองปีสามปี ไม่คุ้มค่ากับความมั่นคงในชีวิตบั้นปลาย ที่ต้องสูญเสียไป เอาคืนไม่ได้ ถ้าคุณเอาเงินก้อนใหญ่ไปซื้อเบนซ์วันนี้ คุณพร้อมหรือยังที่จะนับถอยหลัง เงินจะหมดพร้อมกับสุขภาพที่ถดถอย และนี่ก็คือเรื่องราวที่วินคานั้นเอามาเล่าสู่ ท่านผู้ฟังที่มีความหลงไหลคลั่งไคล้ชื่นชอบรถ Mercedes-Benz มือสอง โดยเฉพาะรถ w สอง หนึ่ง สอง e สอง ห้า ศูนย์ Cgi อวกาศ E-Class ที่ผลิตในช่วงปี สองพันสิบเอ็ด คันนี้ ป้ายแดงราคากว่า สี่จุดสอง ล้านบาท วันนี้ราคามือสอง สี่แสนกลาง ห้าแสนกลาง หกแสนกลาง มีให้เห็นคุณสามารถที่จะเลือกซื้อได้ แต่คุณต้องระวัง ค่า maintenance ค่าซ่อมบำรุง ค่าดูแล ต่อไปในระยะยาวว่าจะเป็น สาม ปีหรือ ห้า ปี คุณอาจจะใช้เงิน สามแสน ถึง ห้าแสน บาทก็ได้ ถ้าคุณยังไม่มีความพร้อม หรือ คุณกังวลใจเรื่องเงินเก็บสะสมที่ใช้ในอนาคตของคุณ คุณอาจจะไม่เหมาะ แต่ถ้าคุณวางแผนทางการเงินที่แล้ว คุณมีเงินหลายล้าน คุณรับความเสี่ยงได้ ผมก็เชื่อว่า รถเบนซ์รุ่นนี้ ก็จะช่วยทำให้คุณนั้นมีความสุข มากกว่าเรื่องราวที่ผมเล่าไปอีก และถ้าผู้ชมท่านใดถ้า ดูคลิปนี้แล้ว สงสัยหรือมีข้อสอบถามประการใดก็สามารถที่จะพิมพ์ข้อคิดเห็น ใต้คอมเมนต์นี้ได้ ผม win cars จะช่วยหาคำตอบมาให้คุณ มาเล่าให้คุณฟัง เพื่อช่วยทำให้คุณนั้นประหยัดเวลา ขับขี่รถเบนซ์อย่างภาคภูมิใจ Better Life win cars ผู้นำต่อต้าน รถย้อม แมว
วิน